สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Makeover รายการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมให้มีความมั่นคงทางการเงิน ร่วมเปลี่ยนแปลงไปกับเราในรายการ Money Makeover
หลังจากทำการบ้านมาเรียบร้อย
เรียบร้อยนี่คืออะไรฮะรวย
เสร็จ เสร็จ
<laughs> พี่เคยเห็นตารางบัญชีป่ะที่แบบบรรทัดสุดท้ายก็จะแบบวงเล็บ
เอาวงเล็บนี่คือ
แล้วก็มีตัวเลข
ตัวแดง
อืม
เออ
<laughs> เออ
แต่ผมอยากถามพี่โก้อย่างหนึ่งจริงๆนะ
ฮะ
คืออย่างที่คราวที่แล้วที่เราบอกคุณผู้ชมไปด้วยนะเราก็คุยกันด้วยนะว่าโอเคเอาทรัพย์สินตั้งอ่ะบวกลบกับหนี้สินคราวนี้เรามีสุทธิตกลงเรารวยเราจนนะอ่ะสมมติผมมีเยอะเลย
เท่าไหร่
มีหลายแสนสมมติอ่ะสมมติมีบวกเยอะคือเยอะเลย
บวกบวกเยอะบวกเยอะ
อ่า
แต่ทุกวันนี้ไม่เห็นมี เหมือนกับไม่มีก็ยังไม่เห็นมีตังค์จะกินจะใช้อะไรสักเท่าไหร่อ่ะ
อ่า ก็อันนี้ก็ต้องกลับมาดูสิ่งที่กำลังจะพูดกันในตอนนี้แหละ
อ่า
ว่าเราก็ต้องกลับมาดูว่าเอ๊ะแล้วพฤติกรรมการใช้จ่ายอะไรของเราเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ในแต่ละเดือน
ในเอ่อพูดง่ายๆก็คล้ายๆเดี๋ยวไอ้แบบทดสอบที่เดี๋ยวจะลองไล่ถามคุณดูเนี่ย
อืม ครับ
มันจะสะท้อนว่าถึงแม้ว่าดูเหมือนตัวเลขไอ้ความมั่งคั่งของคุณเนี่ยมันอาจจะเยอะ
อืม
แต่เอ๊ะทำไมเรารู้สึกชักหน้าไม่ถึงหลัง
เออ
อืม
หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะฉันก็
ครับ
เอ่อดูไม่เห็นจะมีเงินเลยแต่ทำไมฉันใช้ใช้จ่ายได้อย่างสุรุ่ยสุร่ายพอสมควรซึ่งมันไปมันไปด้วยกันนะเรื่อง
อืม อืม
ครับ
พันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณมี คือคุณเอาแต่เก็บเพื่อสร้างไอ้มูลค่าทรัพย์สินสุทธิของคุณให้เยอะๆเนี่ยบางทีชีวิตคุณมันก็เป็นทุกข์เหมือนกัน
อ่า
ก็คือว่า
ไม่ balance
มันรู้สึกเหมือนแบบแหมเรากระเบียดกระเสียนจนอะไรเกินไปหรือเปล่าผมยกตัวอย่างรูปธรรม
อืม
มีมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเนี่ยเขาก็พยายามจะผ่อนบ้านโดย พยายามจะให้หมดเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นเขาได้เงินได้ทองมาเท่าไหร่เขารีบไปโปะบ้านโปะบ้านโปะบ้าน
อ่า โปะโปะโปะอ่าอ่าอ่า
อืมครับ
แล้วเขาก็มีชีวิตอยู่แบบอัตคัดขัดสน
อ่า
แล้วก็สุดท้ายก็คือหนี้บ้านหายไป แต่วันคือหมายถึงว่าเกิดอุบัติเหตุเข้าใจว่าเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ ปรากฏว่าไม่มีเงินสดสำรองอยู่ในตัว
อืม
มันไปอยู่ที่บ้านหมดแล้วเพราะว่าเงินมีเท่าไหร่
ครับ
อืม
ไปจ่ายบ้านหมดอย่างเงี้ยเนี่ยคือสะท้อนให้เห็นว่าการบริหารเงินที่มันอาจจะ
อ๋อครับ
มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนบอกว่าไม่อยากมีหนี้มีสินใช่ไหมอยากมีมูลค่าทรัพย์สินเยอะๆไง
อืม
เราบอกว่าบ้านเนี่ยมันมูลค่ามันเพิ่มตลอดเวลาเพราะฉะนั้นรีบๆใส่ปลดหนี้ดี
ครับ
อืมอืม
กว่า
ซึ่งอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกนัก
พอปลดหนี้ไปมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูก เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความพอดีอยู่ในในตัวอยู่พอ
ครับ
อ่าแล้วความพอดีคือ
สมควร อ่ะแต่นี้เราหลังจากเราดูไอ้มูลค่าทรัพย์สินสุทธิอะไรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจหรืออาจจะเป็นอะไรที่เรารู้ว่าเราจะต้องเริ่มการเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย
อ่าคอยกำลังใจ
ไม่เป็นไรพักไว้ก่อน
อ่า
ครับ
คราวนี้เราลองกลับมาดูพฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยของเราว่าเอ๊ะการจับจ่ายใช้สอยในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีของเราเนี่ยเราเราอยู่ในสภาพอย่างไรคราวนี้เรามาลองไปอีกขั้นหนึ่งหลังจากที่เราพอประมาณการความร่ำรวยความยากดีมีจนของเราได้ระดับหนึ่งเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแล้ว <laughs> ยิ้ม
ขวัญกำลังใจ ศัพท์โบราณเลย
คราวนี้เราลองมาดูคราวนี้เราลองมาดูพฤติกรรมการใช้เงินของเราในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยว่าเอ๊ะเราใช้เงินเป็นยังไง
แต่ละเดือนอืมอืม อืม
คำถามที่ผมจะถามต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นคำถามง่ายๆมีดีกรีตั้งแต่ขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือว่า ถ้าเกิดคุณตอบสนองต้องตอบแบบฉับพลันทันทีนะคือเอา instinct เอาสามัญเขาเรียกอะไรนะ
คือตอบทันทีอย่าไปคิดก่อนเออเดี๋ยวบางคนแบบกลัวดูไม่ดีแบบคิดก่อนเออจะตอบยังไงให้สวยดีทำไมให้สวยหรูอะไรเงี้ย
อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก อ่า เอ่อ ตอบทันทีว่ากลัวหรือไม่กลัว
อ่า
ก็คิดง่ายๆว่าถ้ากลัวก็บอกว่ากลัวถ้าไม่กลัวก็ก็บอกว่าไม่กลัวถ้าบอกกลัวนิดหน่อยก็บอกว่ากลัวนิดหน่อยถ้าบอกว่าเฮ้ยสบายก็บอกว่าสบาย
อืม
อืมโอเค
อ่าลองดูได้
พร้อมไหม ตอบตอบพร้อมๆกันนะ
กลัว กลัวนิดหน่อย
ได้
ไม่กลัวสบาย
อ่า
อ่า
ตอบพร้อมกันนะ
ได้ได้ได้
สบาย
เฮ้ย
ซ้อมไว้ก่อนซ้อม
<laughs> เดี๋ยวดิ
อ่ะ
ไว้ก่อน
อันนี้เนี่ยในกรณีที่ยังไม่มีลูกมีเต้าก็ลองคิดใน
อ่า
เปรียบเทียบคล้ายๆกัน apply ใน
ไม่มีลูกแต่มีเต้าได้ไหม
คิดเก้าอ่ะคิดเต้า
ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว
เดี๋ยวเซ็นเซอร์อ่ะเริ่มนะ
<laughs> เอาต่อต่ออ่ะ
อ่ะครับ
ข้อแรก ปัจจุบันเนี้ยค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าเดินทางและค่าของใช้ในบ้านแต่ละเดือนเนี่ยเวลา ควักเงินจ่ายไปเนี่ยรู้สึกไง
ไม่กลัวครับ
ค่าน้ำไม่กลัวค่าไฟกลัวบ้าง
ผมมีรัฐบาลช่วย
โอ้คุณใช้ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
จริงป่ะ
โอ้โห คุณเล่นไปนะ
ไม่ได้อยู่บ้าน
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะ
ค่าน้ำไม่กลัวค่าไฟกลัว
กว่านิดน้อย
อ่าค่าไฟส่วนใหญ่จะหนักค่าไฟกันอ่ะ
กลัวนิดหน่อยอืม ใช่
อ๋อค่าเดินทางน้ำมันรถเนี่ยน้ำมันขึ้น
โอ้โหกลัวมาก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นเอา
กลัวมากทุกวันนี้ถึงแบบขี่จักรยานเยอะมากรถไฟฟ้าเยอะมากแล้วประหยัดน้ำมันมหาศาล
เหรอ อ๋อ
อืม
อ่ะต่อไป
อันนี้ต้องแบ่งต้องแบ่งเป็นข้อๆอ่ะพี่โก้เออ
ก็ไล่ไปทีละข้อไงอ่ะต่อ
ค่าไฟนี่กลัวขนาด เปิดแอร์
เฮ้ยอันนี้เราพยายามมองเป็นหมวดหมวดค่าใช้จ่ายรวมๆอ่ะ
อ่ะกลัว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 
ค่าใช้จ่ายรวมๆอ่ะโอ้โหแยกย่อยมากมันเหนื่อยนะ
อ่ะกลัว อ่ะ อ่ะกลัวกลัว
อ่ะกลัว
อ่ะ
ผมใช้น้อยผมใช้น้อยไม่กลัว
นี่ไม่ค่อยกลัวไม่ค่อยกลัวอ่ะ
อืม
ข้อสอง ส่วนใหญ่คงจะมีรถกันแหละ
อืม
ค่าผ่อนงวดรถยนต์ หรือรวมทั้งค่าผ่อนงวดบ้าน กลัวไม่
นิดหน่อย
นิดหน่อยนะไม่ถึงกับไม่กลัว
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยล่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นี่ล่ะ
ถ้ามีกลัวแต่ปัจจุบันไม่มี ก็เลยไม่กลัวไม่มีการผ่อนค่าผ่อนค่ารถไม่มีแล้ว
ไม่มีอะไร รถไม่มีรถอ๋อจ่ายหมดแล้ว
ถูกต้อง
อ่าลอง
ถ้ามีกลัว
ถ้าคิดย้อนในอดีตนิดหน่อยอ่ะกลัว
กลัว กลัวมากด้วย
ถ้าตอนนี้ยังผ่อนอยู่กลัว
กลัวคือเมื่อก่อนพี่โก้ตลกมากสมมติเงินเดือนสองหมื่นค่าผ่อนรถหมื่นหนึ่งคือไม่เข้าใจว่า
เหลือเก้าพัน
คือไม่เข้าใจว่าเราซื้อรถทำไมเมื่อก่อน
เออ
อืมครับ
ซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่าอย่างเงี้ยบางคนได้เงินหมื่นห้าผ่อนค่ารถเก้าพันขอโทษฮะคุณซื้อรถทำไมไม่เข้าใจ
อืม อืม
ห้าพันกินอะไรได้ไม่เข้าใจ
เออ
เอออ่าต่อ
อืม
อ่ะ
ครับ
นี่ยังไม่ทันไรเลยกลัวกันไปสองข้อเลยเนี่ย
สองข้อแล้วจบแล้ว
ว่าชีวิตลำบากแน่
จบแล้ว
ค่าขนมของลูกกรณีมีลูก
จบ ไม่มี
อ่าไม่มีไม่ได้เงินให้พ่อให้แม่แต่ละเดือน
บางเดือนได้บางเดือนไม่ได้
กลัวไหมเล่ากลัว
เงิน
กลัว
ไหมกลัวกลัวไหม
ไม่กลัวไม่ให้
โอ้ไม่ให้ด้วยโอ้
เออ
ขอด้วย
โห
อันนี้ไม่ควรเอาเป็นตัวอย่างอย่างยิ่ง
โอ้โห อ่ะต่อไป
พูดเล่นแหมเขาก็ทำให้รายการสนุกสนาน
จะตกลงยังไงล่ะกลัวป่ะล่ะ
ก็ถ้าต้องให้ก็กลัวครับ
อ๋อเหรอ
อืม
ถ้าต้องให้ก็กลัวพอดีพ่อผมรวยกว่าผม
ไม่ให้ อ๋อไม่เอา
ก็ผมไม่ต้องให้
เอาเอา อ่ะต่อไปค่าจ่ายบัตรเครดิตขั้นต่ำหรือเต็มจำนวนในแต่ละ
อ๋อค่ะ
อันนี้น่ากลัวที่สุดแล้วนะ
เดือน
ไม่ผมผ่าน ผมไม่ใช้แล้ว
ผมนะคือผม
ผมไม่ใช้แล้วผมผ่านมาแล้ว
มันน่ากลัวจริงๆพี่โก้แล้วบัตรเครดิตนะไม่รู้ยังไงธนาคารนะมันเหมือนกับเราจะดีใจนะเวลามันเพิ่มวงเงินให้อะ เข้าใจความหมายใช่ไหมเดี๋ยวเอาเอาอีกแล้วเอามันเพิ่มให้กลายเป็นกี่แสนกี่แสนอะโอ้โหดูดีเฮ้ยเดี๋ยวมันเครดิตดีโอ้โห
ดูดี ดูดี โอ้สะสม point มหาศาลอะไรเงี้ยนะ
โอ้โหนี่แม่งโอ้ยโทษทีนี่มหาศาล นี่มหาศาล
กลัว
เออ
กลัวมาก
อันนี้แต่ก่อนกลัวสิ
กลัวมาก
แต่ก่อนกลัวแต่ก่อนกลัวโอ้
เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้วเพราะเลิกใช้
ถ้ามีก็เหมือนกัน
กลัวมาก
ถ้ามีก็คงกลัวมาก
อ่ะ
คือบัตรอืม
ต่อไป กรณีมีลูกก็ค่าเทอมถ้ากรณีมีบุพการีก็ค่ารักษาพยาบาล
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้นะถ้าถ้าพูดถึงข้อนี้น่ากลัวเหมือนกัน
กลัวไหม อืม
ข้อนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีพี่น้องที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็กลัวนะ แต่ทุกวันนี้ก็คือเหมือนกับผ่อนผ่อนแรงไปเพราะว่าหลายๆคนก็ช่วยๆกัน
อืม อ่า ครับ
ก็ก็เลยมันเฉยๆเฉย
อืม
ครับทุกวันก็ได้แต่ไหว้พระ
ต่อไป
ๆแต่ที่ฟังฟังมารู้สึกจะกลัวเยอะ
กลัวแทบทุก
ต่อไป
กลัวสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ข้อแล้ว
ค่าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายหรืออุปกรณ์ตกแต่งเครื่องใช้ไฟไฟฟ้าในบ้าน audio วิดีโออะไรทั้งหลายเนี่ยเวลา
ไม่กลัว
จ่ายออกไปเนี่ยกลัวไหม
โอ้ไม่กลัวละ
ไม่กลัวเพราะว่าเออเพราะว่าถ้าไม่มีก็ไม่จ่าย
อ๋อเพราะไม่ซื้อ
ก็เลยไม่กลัว
ไม่มีก็ไม่ซื้อ
มามาพ้นเรา
เออไม่มีก็ไม่ซื้อ
เออ
พ้นช่วงนั้นกันมาแล้ว
เอออันนี้
คือเลิก
แต่ถ้า
เฉยๆมันไม่ใช่สิ่ง
เลิกบริโภคนิยมแล้ว
เลิกแล้วเลิกแล้ว
จำเป็นไง
อืม
เจอหนังสือพี่ไปเล่มหนึ่งเลิกเลย
เลิกเลยนะ
คืออย่างค่าไฟค่าน้ำมันจำเป็นไงพี่โก้แต่
อ่าฮะ
ครับ
อันเนี้ยมันไม่จำเป็นไงมันก็เลยอืม
แต่ผมเชื่อว่าคนทั่วไปนะอาจจะยังกลัวข้อนี้อยู่
อืม
ต่อไป อันนี้เคยคิดจะให้รางวัลกับชีวิตกับตัวเองบ้างไหม
<laughs> อันนี้
เช่น อยากจะพาครอบครัวไปเที่ยวยุโรป
โอ้โห
หรือโจ้อยากจะไปดูฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศ
ที่อังกฤษ
ที่ อังกฤษ control ไอ้การเงินคุณได้หรือเปล่าคุณควบคุมการเงินคุณได้จริงหรือเปล่า
อืม
ต่อเมื่อมันแบบมีคนมาถามคุณคุณจะเริ่มไปนั่งนึกเออจริงเปล่าวะเอ๊ะเดือนเดือนหนึ่งค่าน้ำค่าไฟนี่เรารู้สึกยังไง